ไปบุกบ้านพี่มดก่อนค่ะ ไปดูว่าพี่มดตื่นกันเลยยัง ที่นอน <laughs> น่ารัก นี่ค่ะ ตอนนี้พี่มดแต่งตัวแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เรามาถึงบ้านมีนาแล้วนะคะ ไหน
ยังไม่มีขนตา
พอแล้วกันลูก นอนรอเรียบร้อยนะ
นอนรอ
พี่มดผมยาวนะทุกคนเห็นไหมคะ โอ้ยสวยอ่ะฮังหลีจ้า น้องล่า
ฮันดิโก
เห็ด3อย่างนะคะ3ชนิดเนาะ อันนี้ตำหอยโขงของพี่มดค่ะ อันนี้ตำไทยของแพทตี้นะคะ แล้วก็อันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะชวนพี่มด ไปเที่ยวเหมือนกันค่ะ แต่ยังไม่รู้ไปเที่ยวไหนนะคะ ไปเที่ยวป่า แต่ตอนนี้เราจะไปบุกบ้านพี่มดก่อนค่ะ ไปดูว่าพี่มดตื่นกันเลยยังตอนนี้คือแพทมาถึงแล้วนะคะ พี่มดยังไม่รู้นะคะ ว่าแพทมาหานะคะ เดี๋ยวไปดูกัน พี่มด น้องมดครับ น้องมดครับ
โอ้ เป็นสัส
เอ้ยนี่ไง
ลูกเวทอ่ะ
มาแบบเซอร์ไพรส์ไม่ได้บอกนะ ไม่ได้บอกดูในห้องพี่มดไหม ตื่น ยังไม่ตื่นโอ้โห ดู
เนี่ย
ที่นอน น่ารักมาก น่ารักมากไหม มารีบไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ไปลุยกัน
แบบ
เดี๋ยวจะไปบุกไปบ้านมีนาต่อนะคะ ดู
เหรอ
สภาพพี่สาวคนโต ยัง อันนี้สาวสาวโสดนะก็จะประมาณนี้นะคะ คล้ายๆกับหนุ่มโสดใช่ไหม
ลูกเวทอ่ะ
ตอนนี้นะคะ แพทก็รอพี่มด ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน เดี๋ยวเราจะไปบุกบ้านคุณหนูมีนาต่อนะคะ สงสัยคุณหนูยังไม่ตื่น เดี๋ยวนอนรอแป๊บหนึ่งนะคะ นอนรอพี่มดนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้พี่มดแต่งตัวแล้วเรียบร้อย รอได้ประมาณ3ชั่วโมง ถึงไหม
ไม่ถึง
เขียนคิ้ว
พี่อาบน้ำแค่แพ้
อาบน้ำ1ชั่วโมงเขียนคิ้วข้างละข้างหนึ่งข้างข้างซ้าย1ชั่วโมงข้างขวา
ไม่ถึง เธอพูดมาตอน
ล้อเล่นล้อเล่นนะคะ ตอนนี้เรารอพี่มดเรียบร้อย ใส่ชุดกันจะไปไหนคะ
เข้าป่าค่ะ
เข้าไปอีกแล้วตามเคยแต่ว่าวันนี้จะเอาคุณมีนาไปด้วย <laughs> เดี๋ยวแพทจะไปบุกบ้านคุณมีนานะคะ ไปดูว่าคุณมีนาตื่นหรือยัง เมื่อกี้ทักไปตั้งนานว่า คุณมีนาคุณต้องตื่นนะ ถ้าไม่ตื่นเราจะไปถ่ายหน้าสดคุณนะ <laughs> เรียบร้อยสั่งกันเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราจะไปบ้านมีนากันค่ะ เดี๋ยวไปกันเลย นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปบ้านน้องมีนาคนสวยนะคะ ไปบุกบ้านน้องมีนาค่ะ โอ้โหบรรยากาศแม่ฮ่องสอนตอนนี้คือท้องฟ้าแจ่มใสมาก
พระธาตุอยู่นู่น
นะพระธาตุดอยกองมูเห็นไหมคะ แล้วก็สนามบินก็แบบโล่งๆว่างเปล่ามากนะ เพราะว่าตอนนี้คือบินไม่ได้นะ ไปไหนไม่ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านน้องมีนาคนสวย ตอนนี้เรามาถึงบ้านมีนาแล้วนะคะ มีนาคนสวยเจ้าอยู่เพื่อนในอ้อโอ้โห ไล่ไก่ให้เขาด้วยนะบริการ มีนาคนสวยจนอยู่เพื่อนในออ พี่มดเข้าไปแล้วนะ ห้องไหนห้องไหน
คุณดอยไปไหน
จะเอ
น้ำหู
มาอยู่บ้านมีนาแล้วนะคะดูโอ้โห อันนี้น้องมีนาคนสวยนะ นอนล้อเอนะเราจะเรียกว่านอนอะไรสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ หน้าบวมมากเลยอ่ะ
หน้าบวมมากเลยอันนี้มารับคุณหนูมีนานะคะคุณหนูมีนาเราคุณหนูมีนาแต่งตัว5 ชั่วโมงวันนี้คือก็หมดเวลากันพอดีใช่ไหม
จะขึ้นดอยนะคะขอหนีบผมสวยๆหน่อย
เอ๊ะแต่งหน้าสวยๆไปขึ้นดอยได้ไหม
ได้
เดี๋ยวให้มีนาแต่งหน้าสวยๆขึ้นดอยไหมพี่มด
นี่พาทัวร์พาทัวร์
พาทัวร์อะไร พาทัวร์ไปไหน
ทัวร์เครื่องสำอาง
ได้มาดูกันค่ะว่า มีนามีอะไรบ้างอะไรเยอะแยะเลยอ่ะมีนา
เรามีอะไร มีขยะทั้งนั้นเลยค่ะ
มีแต่ขยะโหคือจะเข้าป่านะคนสวยก็ยังจะต้องหนีบผมนะที่รักนะ
ต้องหนีบนะคะ
แล้ว
เผื่อได้
วันนี้ เราจะได้ไปในป่ากันไหมนี่
นี่ไม่นี่ อะไร อะไรไม่นี่
วันนี้เราจะได้ไปในป่ากันไหมนี่
ต้องอยู่ที่แพทนะคะแพทพามีนาไปไหนก็ไปด้วยค่ะ
โอเคถ้างั้นเราจะพาเธอไป
ไปลง
ลงห้อง
อายมากเลยห้องรกนะ
ห้องแบบ
เฮ้ย
นี่ค่ะโอ้โหนี่ค่ะนางเก็บอะไรเรียบร้อยทุกอย่างนะคนสวยนะคนสวยนะดู
แล้วมันไม่มีไฟนะ มันหลุดออกหลุดออกอ่ะ โอ้ไม่มีไฟด้วย
แหวน โอ้นางจัดของเรียบร้อยมากนี่แหละค่ะคนสวย
เท่าไหร่
เนี่ยลิป
999โอ้แพงมาก
นี่ โห
โอ้
เยอะเลยอ่ะเธอเห็นเครื่องสำอางของเราไหมอ่ะ
ไหน
เครื่องสำอางเรา
<laughs> เราเห็นแล้วในกระเป๋าเครื่องสำอางของเธอ
น่ากลัวไหม
น่าสงสาร
นี่โห ว้ายนี่นางจัดของเรียบร้อยมาก
เรียบร้อยมากเลยเหรอ
เรียบร้อยมาก
วันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่เรียบร้อยมากเลย
ดูลิ้นชักแต่ละอันสิ
วันนี้เราต้องถ่ายให้หมดนะโอ้อะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะแยะ
เอาให้หมด
เยอะแยะไปหมดเลย ฉันรอเธออยู่นะมีนาฉันหิวข้าวมาก
มีนาก็หิวมือสั่นแล้วแต่มีนาเพิ่งตื่น
ฉันโทรมาบอกเธอตั้งแต่8 โมงฉันบอกว่าอาบน้ำ
ฝันอยู่
หนีบผมไปกี่ชั่วโมงละ
สาม
เกินไป
อะไร
3 ชั่วโมงนี่เกือบได้
3 ชั่วโมงเกินไป ไม่ต้องทำอะไรกินแล้ววันเนี้ย
เออ
มันนอนเล่นในห้องเธอ
เดี๋ยวนอนต่อแล้ว
นอนต่อถ้างั้นฉันกลับแล้วนะ
เสร็จ
โอเคเดี๋ยวเราจะพามีนาถ้าเดี๋ยวจะรอมีนานะว่าเดี๋ยวจะจัดเวลาไว้ค่ะว่า
แบบเดิน
มีนาจะหนีบผมกี่ชั่วโมงไหนแต่งหน้าเสร็จได้ยังขอดูหน้าหน่อย
ยังไม่เสร็จ
ไหน
ยังไม่มีขนตา
พอแล้วกันลูก พอ
โอ้ยสายบิวตี้
มาเจอสายฮะมาเจอแบบเขียนคิ้วโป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 หน้าแล้วก็มาเจอแบบ
โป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 
ต้องแบบเขียนคิ้วเป๊ะมาก
โปโปโปหน้านี่คือพี่ใช่ไหม
เราก็โปเหมือนกัน
โปโปโปหน้านี่คือพี่ใช่ไหม
นี่ค่ะคือพี่มดนอนรอเรียบร้อยนะ
นอนรอ
นอนรอเดี๋ยวดิฉันก็จะนอนรอ
อันนี้คือแบบหัวบ้านตัวเองไปแล้ว
อีฉันก็จะนอนรอเหมือนกันค่ะ
เอาเลยค่ะ
โอเค
โอเคนอนเลย
ดูคนสวยอ่ะฉันให้เวลาเธอ
อีก
เป็นอะไรหรอก อีตอนนี้
5 นาที
5 นาที 5 นาที
11 โมง 5 นาทีนะเธอไม่งั้นฉันจะกลับแล้วนะ
ค่ะ โอเค
ฉันไม่รอเธอแล้วนะ
อืม
วันนี้เธอก็ต้องอยู่บ้านทั้งวันนะ
คือถ้า5 นาทีแล้วไม่เสียพี่เตรียมน้ำมาผมอ่ะเดี๋ยวลวกให้
โอ้
<laughs> เออสุดยอดมากที่รักเปียสองข้างเหมือนเราเลยแล้วก็ไป
รวบเลยใช่ไหม
โอเคไหม
ดูสวยสวย
โอเค
โอเคเดี๋ยวนั่งรอมีนาแป๊บหนึ่งนะคะ
สบายอยู่คนเดียว
ค่ะอันนี้รอคุณหนูมีนา
ค่ะ
อันอะไรนะเรียบร้อยดูพี่มดบอกว่าจะลองเก็บผมยาวลองใส่ดูสิถ้าพี่มดผมอุ้ยเหมือนหนังจีนเลยอ่ะพี่
เหมือนนางจี
เหมือนพระเอกหนังจีน
พระเอก <laughs> ไม่ใช่นางเอกนะ
ค่ะ
เหมือนพระเอก
<laughs> ไม่เหมือนนางเอกด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ยเหมือนญี่ปุ่นอ่ะสาวญี่ปุ่นอ่ะสวยอ่ะ
เหมือนอะไรกันแน่
ตกลงฉันเป็นอะไรกันแน่ด้วยเนี่ยเหมือนเปาบุจิ้น
เหมือน <laughs> ไม่ใช่พี่มดอัลลอกาเหมือนนะเหมือนนางเอกหนังจีนอ่ะพี่มดสวยนะ
หน้าแก่มากเลยอ่ะ
หน้าเก๋ตรงไหนสวยเนี่ย
แก่ผมยาว
เหมือนหนังจีนมากเลยอ่ะ
ผมยาวมากตอนเนี้ยโอ้ยผมฉันยาวเลย
เออผมยาว เนี่ยนะคะถ้าสมมติว่าพี่มดผมยาวนะทุกคนเห็นไหมคะโอ้ยสวยอ่ะฮังหลีจ้า น่องล่า
ฮันดิโก
<laughs> ไม่โกละสวยสวยสวยไว้ผมยาวนะแต่ถ้าผมสั้นอ่ะกว่าจะไว้ยาวได้โอ้โหแบบถ้าสั้นถึงบ่าก็ตัดแล้ว
เอา ยุ่ง
เออดู แม่นางหวีซะเยอะพี่มดเอาแล้วมด <laughs> สวยพี่มดเอาไว้ยาวนะ อันนี้คือแพทมันนอนรอมีนานแล้วนะเนี่ย
ตลกเอ้ย แล้วก็รอมีนาต่อค่ะ
มีนาวุยวุย น้องเป้ามาไว้นะ
พูดภาษาไทยเถอะ <laughs> เจ็บเอว
<laughs> ได้ยินน้องพูดภาษาไทยใหญ่แล้วเจ็บเอวเหรอ
เออ
แต่งั้นน้องพูดภาษาเหนือก็ได้ วุยวุยเออมจะ <laughs>
เดี๋ยวภาษาเขาเสียหายหมด
ภาษา
ดูมีตัวต่อด้วยอ่ะ
ได้กำลังฝึกอยู่กำลังฝึกอยู่ฝึกภาษา อันภาษาเหนือกับภาษาไทยใหญ่ดูต่อ นานนะ
พังห้องมีนาแล้วค่ะล่าสุด
ลือค่ะทำพังอะทำอะไรพัง
ไม่ใช่มันหลุดเฉยๆไม่ได้ผ่าน
อ๋อ
โอ้ยอยู่กันสามคนในวุ่น
หาอะไรไม่เจอแล้วตอนนี้มีนา
เอา
เรื่องวุ่นวุ่นของสาวดอย <laughs> ดู พี่มดไปทำอะไร
พี่มด พังหมดแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ทำไมหัวยุ่ง
เรื่องวุ่นวุ่นของสาวดอย
อ๋อ มีนาก็บ้าหรือเปล่ามันอยู่ในนี้
นั่นน่ะมีนานี่ก็ ก้นหยอง เอาเลยนะเอาเลย
เปิดเยอะ
<laughs> พี่มนที่เราอะไรเนี่ย
ไม่ได้ใส่หรือยัง
เมื่อกี้อะไรนะ
ระวังใส่แล้วนะ
ใส่แล้วไม่ใช่พี่มดกลับบ้านนะ
โอ้โห
ฮะ พี่มดแชร์กลับบ้านนะพี่มดมานอนนี่นอนที่นี่ด้วยกัน2 คนเลยเหรอ
ไม่
นี่มดนอนอยู่ข้างล่าง
อ๋อพี่มดนอนข้างล่าง
ใช่
ก็ว่าเตียงแคบนิดเดียวพี่มดนอนที่ไหนนอนข้างล่าง
เออ
นอนพื้น
ไม่มีใครได้นอน
นี่ค่ะเดี๋ยว อันนี้คือเราก็รอ คนสวยมีนาอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้เราแย่งไม่ใช่เราแย่ง
คือมีนาแต่งตัวยังไม่เสร็จ
มีนาแต่งตัวยังไม่เสร็จนะ
ใช่เหรอ
อันนี้คือรอมีนานะเนี่ย
อันนี้รอใช่ไหม
ใช่ฉันรอเธออยู่อะ
แล้วทำอะไรอยู่
ฮะ
รอมีนะ
รอมีนาเนี่ยมีนาไม่เสร็จสักทีอ่ะโอ้ช้ามากเลยอ่ะ
โอ้ ก็เลย
จ้า
รอ
เอาแป้งมาทา
จ้าจ้าจ้า
ก็เลยเอาแป้งมาทาเล่นเลยนะ
จ้า
ใช่ก็แบบระหว่
เราได้อยู่แล้วจ้า
<coughs> างที่รอน้องมีนานะคะเราก็มาแต่งหน้านิดนะคะเพราะว่า
เราแต่งตัวแต่งหน้า
หน้าเราแบบเบ้าหน้าไม่ให้เลยอ่ะ
เหรอ
ใช่
สวยขนาดนั้นเหรอ
หน้าแก่มากเลยเราอ่ะโอ้จะไม่แก่ได้ไงเนาะ
เอออายุเราก็จะ30กันแล้ว
อายุจะ 30
มีนา วันหนึ่งนี่เธอแต่งตัวเธอใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมง
30 ยังเจล
2 นาทีเอง
โอ้ย2
จริงเหรอ
นาที2 ชั่วโมงค่ะ
จริงเหรอ
2 นาที
จะปวดแขนไม่ขึ้นนอนละ
มีนาเราสวยยังอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ my god โอ้โหนี่ค่ะนี่คือจะไปไหนกันเนี่ย
จะไป
อันนี้ไปไหนก่อน
ไปไหนกัน
หญิงรักไทย
ไปแถวๆนี้นะคะวันนี้ไม่ไปไกลนะคะ
ไปกินส้มตำ
เอาไปกินส้มตำ
ตกลงให้เปลี่ยนชุดเหรอ
เปลี่ยนทำไม
เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวกัน
ไอ้อย่างก็ค่ะ ออมอย่างค่ะ ออมเนื้อออมหมู
พี่มดสั่งหรือยัง กินส้มตำกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยลุย ไปไหนนะ
ฮะ
ไปไหนนะ
เราจะไปไหนกันนะมีนา
ไปไหนกันนะ
เอาไปไหน
ไปไหนอ่ะ
ยังไม่รู้
ไปไหน ไปไหนค่ะอยู่กัน3 คนนี่คือ
รอลุ้น เลย รอลุ้นก่อนว่าจะไปไหน
<laughs> เป็นไร สั่งหรือยังพี่มดยัง
ยัง
เดี๋ยวนั่งรอกันนั่งตรงนี้นี่ค่ะ นี่ร้านตามไทยเลยลาบอีสาน
ไปเลย
อ่านว่าไงไปเลยไปเลยละ นี่ค่ะมีโอ้โหเมนูหลายอย่างจะบอกว่าที่นี่แซ่บมากเลย
อะไรแซ่บ
อีสานอินดี้คือแบบ
อะไรแซ่บ
ฮะ
อะไรแซ่บ
แซ่บทุกอย่างอ่ะแม่ค้าก็แซ่บ <laughs> แม่ค้าไม่รู้ตัวนะ แม่ค้ายังไม่รู้ตัวนะว่าพูดอะไรแซ่บ นี่พี่มดกำลังสั่งนะเดี๋ยวต้องดูแบบพี่มดกินอะไรนะรับรองว่าพี่มดแบบชอบแน่ๆเลย
นี่ไงตามหอยโขง
นี่ค่ะตำคือพี่มดกำลังหาตามหอยนะไม่รู้ตาม
หอยโข่ง
หอยขม
หอยโข่ง
แล้วเธอกินอะไรตามอะไร
มีได้กินลาบ
มีอะไรกินลาบแล้วฉันขออะไรที่แบบไม่เผ็ดนะเฮ้ยเมื่อกี้มีนาใส่แหวนให้เพชรด้วยอ่ะ แสดง
ใช่แต่
เราก็ลืมดู
ราคา800 ล้านนะคะ
800 ล้านโอ้
800 ล้าน
มาเรากินส้มตำกันเถอะ
อ้าว
อะไรน้องเอา
เอาอะไร
อะไรที่แบบมันไม่เผ็ดเอาข้าวเหนียวก่อนที่แน่ๆเอาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว 3 กิโล
ใครเอา
เอาข้าวเหนียว3 กิโล
ข้าวเหนียวหมดไหม
หมด
ข้าวเหนียวหมดไม่ได้กินแล้ว
ตำเกาเหลา
พี่เอาข้าวสวยนะ
เนาะ ไปกันไปกันไปกัน อ้าวมาแล้วโอ้โห
โอ้
ของใครอ่ะ
ตำหอยโข่งของเราเอง
โอ้โห หอยโข่งดูของพี่มด
ดูของพี่มด
ของพี่มด
โอเคค่ะ
โอ้โหไม่อยากทรมานตัวเอง แบบได้ไหม
แซ่บนะ
แซ่บแซ่บมาก
ว้าวกินแล้วนะ
กินแล้วนะ
กินแล้วนะไม่รอแล้วนะ
เป็นไง เวีย เอาวีร่า
จัดบท
เอาแค่แบบถั่วฝักยาวก็พอแซ่บเวอร์
คือหอยกิน แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีเลย
แต่อร่อยเผ็ดแต่อร่อย อร่อยอยู่แล้วร้านเนี้ยอร่อย อันนี้มายังไม่ครบใช่ไหม นี่ค่ะเมนูของเรา อันนี้เป็นต้มเห็ด3อย่างนะคะ3ชนิดเนาะ อันนี้ตำหอยโขงของพี่มดค่ะ อันนี้ตำไทยของแพทรีนะคะ แล้วก็อันนี้
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม นี่ค่ะ อร่อย แล้วก็ลาบอีสานนะคะร้านนี้ ถ้าเที่ยงนะคะ ถ้าใครอยากมาทานนะคะ ก็มาทานได้นะคะ ก็คือพิกัดจะอยู่ตรงที่หน้า แถวอำเภอนะคะถนนสายอำเภอ
หน้าอำเภอ
หน้าอำเภอค่ะ หน้าอำเภอ ตามเลยนะคะ ตามไปเลยค่ะ ไปจังหวัดเลย ไม่ต้องอยู่แม่ฮ่องสอนละ เดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะ หิวละ ไปลวดเลยเหรอนี่นะ จิ้มอ่ะ มันฉันลวดหรือประมาณนะ เอาถ้วยนั้นเลย
เหมือนเป็นเนื้อ
นี่ค่ะ ตอนนี้คือเริ่มอิ่มกันแล้ว พี่มดอิ่มยัง
เริ่มแล้วค่ะ
นี่เจ้าของร้านนะคะใจดีบอกว่าให้เราชิม
แป้งสด
แป้งสดใช่ไหมเอามาชิมกับส้มตำดู น่าจะเป็นเมนูใหม่ที่ร้านนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาชิมกันดู
แต่ว่าน่ากินมากเลยนะเหมือนปลาหมึกอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าปลาหมึกอะ
ใช่
มาลองกินกันดู ดูอะไรเหมือนขนมอะไรไหมที่เป็นสี ต้องกินกับแบบนี้ ต้องจิ้มแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถามเองตอบเอง
อร่อย อร่อย นุ่มๆเนาะ
มันนุ่มๆๆๆเหมือนปลาหมึกอ่ะแต่มันจะ
มีรสชาติเปรี้ยวๆไหม
ไม่
มันต้องกินมันเปรี้ยวอ่ะ
นี่หรือเปล่าส้มตำหรอ
ไม่ใช่น้องกินข้างในมันนะ ต้องจิ้มกับส้มตำ
จิ้ม ไม่นะเป็นแป้ง
ใช่ไหม
แต่อร่อย
แต่อร่อยแต่อร่อย ต้องกินแบบนี้จะกินผักมีผักให้ด้วยนะคะแล้วก็อันนี้
หนึบหนึบ
หนึบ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 นิ่มหนึบหนึบผสมคลุกเลยดีกว่า อ๋อมันทำเหมือนว่าถ้าเรากินเผ็ดอะเนาะแล้วก็อันนี้มากินด้วยมันจะช่วยแบบไม่ค่อยเผ็ดนี่แบบนี้เลย
แทนขนมจีนได้
ใส่มะเหมือกใส่ขนุนโอ้ ลาดใส่แกงเขียวหวาน ขอให้กินกับส้มตำนะแต่นี่ลาดใส่แกงเขียวหวาน
ก่อนละ ไม่ไปคนละเรื่องแล้วเมื่อกี้ เนาะ
อันนี้มาร้านส้มตำไปคนเดียว
อร่อยมาก ปิดคลิปอ่ะ โอเคค่ะตอนนี้เราอิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วจริงๆนะ
แล้วก็อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มมากอิ่มมากแล้วค่ะเดี๋ยว
สักพัก
กินข้าวอิ่มเรียบร้อยนะคะเมื่อกี้ไปบ้านพี่มดบ้านมีนาแล้วก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะอร่อยมากอิ่มมากแล้วต้องลุ้นกันว่า
หรือว่าเราไปบ้านเรา
อย่าไปบ้านฉันเลย เดี๋ยว เรากินข้าวเสร็จแล้วก็ไปไหนกันนะยังไม่รู้นะคะไปเรื่อยๆ
เราชมคลิปต่อไป
เราชมคลิปต่อไปต้องดูกันต่อไปนะคะว่าแพทมด
มีนา
มีนาจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะเดี๋ยววันนี้อิ่มแล้วขอตัวลาไปก่อนค่ะแพทยังไม่หายไปไหนนะคะยังอยู่ในหัวใจเสมอค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวอะไรนะ
ฮะเนี่ย
ไม่เป็นไร โอเคค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย นี่ค่ะแม่ค้าสวัสดีค่ะ โอ้โหขายดิบขายดีคือตอนนี้ถ้าเป็นเที่ยงนะคะลูกค้าแบบจะเยอะมากเลยนะแล้วก็อร่อยมากคือตอนนี้คือตอนมาเมื่อกี้ไม่ได้มาทักทายแม่ค้าเพราะว่าแม่ค้ายุ่งๆอยู่ค่ะตอนนี้กำลังจะกลับแล้วนะคืออิ่มมากเลยค่ะอร่อยมากเลยพี่
ขอบคุณค่ะ
คนไหนที่แบบอยากมาทานนะคะหรือว่าพี่ๆคนไหนที่แบบอยู่ต่างจังหวัดนะคะรอให้โควิดหายแล้วก็ได้มาเที่ยวนะคะอย่าลืมค่ะ พิกัดจะอยู่ตรงนี่ค่ะหน้าอำเภอเลยค่ะจะอยู่ถนนสายนี้นะคะปังล้อนะคะนี่ค่ะเดลิเวอรี่ของเราค่ะสั่งส้มตำได้นะคะพร้อมไปส่งค่ะไปแล้วนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะอร่อยมากเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะ